สวัสดีครับ ผมพี่ตั้ม TAMIYA นะครับสำหรับวันนี้นะนะครับมีเพื่อนๆหลังไมค์นะครับถามเข้ามาบอกว่าอยากสอบถามว่าพี่ตั้มครับ จะทำยังไงให้ขับรถได้เป็นเร็ว นะครับ ผมก็ มันก็มีปัจจัยหลายอย่างนะในการที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยขับรถได้เป็นเร็วนะครับ ส่วนในส่วนของผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดภาพรวมๆสำหรับคลิปนี้นะขอพูดภาพรวมๆไว้ก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้ว ผมคิดว่าน่าจะ work สำหรับมือใหม่นะครับ ก็ลองนำไปปฏิบัติดูครับ ถ้าเพื่อนๆอยากดูแล้วนะครับ อยากรู้แล้วว่าต้องทำยังไงไปดูกันครับ แต่ก่อนที่ แต่ก่อนที่จะไปดูกันครับฝากเพื่อนกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อ่ะนะครับ มีเพื่อนๆนะครับ มีเพื่อนคนหนึ่งนะครับเขาถามหลังไมค์นะครับ เข้ามาว่า พี่ตั้มครับ อยากขับรถเป็นเร็วๆต้องทำยังไงครับนะครับ คำถามนี้ผม ตอบยากเหมือนกันนะนะครับ มันแล้วแต่ ทักษะความสามารถของเพื่อนๆแต่ละคนนะครับ บางคนก็เป็นเร็ว บางคนก็เป็นช้า อันนี้ขึ้นอยู่กับ ทักษะแล้วก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละคนนะครับ วิธีการโดยปกติแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะขับรถแล้วอยากให้ตัวเองขับรถได้เป็นเร็วๆนะครับ วิธีการนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ คือ ถ้าโดยส่วนตัวผมแล้วนะครับ ผมจะแนะนำแบบนี้นะนะครับ เวลาที่เพื่อนๆนะครับ ฝึกขับรถนะครับ ผมอยากแนะนำเพื่อนๆอย่างนี้ครับ เริ่มแรกเลยนะนะครับ ถ้าอยากขับรถไปเร็วอันดับแรกเลยคือ เริ่มจากขับรถช้าๆก่อนนะครับ แล้ว หมุนพวงมาลัยเลี้ยวนะครับ อาจจะเป็นลองฝึกตามโรงเรียนนะครับ ตามโรงเรียนหรือว่าตาม พื้นที่โล่งๆก่อนนะครับ อาจจะเอา เสาหลักมาปักไว้ก่อนแล้วก็ฝึกเลี้ยวนะครับ ฝึกเลี้ยวนะครับ เราฝึกยังไงนะครับ ก็คือเราฝึกเลี้ยวเลี้ยวยังไงให้พ้นนะครับ อาจจะเป็นฟุตบาทหรือว่าหาที่โล่งๆนะนะครับ ในการฝึกนะครับ ฝึกเลี้ยวก่อน เลี้ยวให้ชินนะครับ พี่ตั้มครับทำไมเราต้องฝึกเลี้ยวด้วยครับนะครับ การฝึกเลี้ยวนะครับ เป็นการให้เราชินกับพวงมาลัย เป็นการทำให้เรารู้สึกถึงน้ำหนักการหมุนพวงมาลัยนะครับ การเลี้ยวแต่ละที่ รถแต่ละคันหมุนพวงมาลัยมากน้อยต่างกันนะครับ บางที่ก็รถบางคันก็ต้องใช้แรงในการหมุนเยอะ รถบางคันก็ใช้แรงในการหมุนน้อยนะครับ แต่ว่าพอเราชินกับรถแล้วเราจะรู้น้ำหนักในการหมุนพวงมาลัยนะครับ พอเราชินกับการหมุนพวงมาลัยนะครับ เราเลี้ยวเราก็จะรู้ว่าจังหวะนี้ละมันเลี้ยวพ้นนะครับ จังหวะนี้เลี้ยวไม่พ้น เราก็จะรู้ได้โดยอัตโนมัตินะครับ เมื่อเราขับเรื่อยๆปุ๊บเราเลี้ยวเลี้ยวขับเลี้ยวไปเลี้ยวมาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวจนคล่องแล้วนะครับ ทีนี้เราก็เริ่มออกถนนนะครับ การเริ่มออกถนนขับรถปุ๊บ ไม่จำเป็นต้องถนนใหญ่นะ เป็นถนนรองก็ได้ แต่ขอให้ถนนโล่งๆหน่อยนะครับ อ่าตรงจุดนี้เพื่ออะไรครับพี่ตั้มครับ ตรงจุดนี้จะเป็นการฝึกให้เราขับรถได้นิ่งนะครับ การฝึกขับรถนิ่งๆเนี่ย มีความจำเป็นบนถนนนะครับ เพราะว่าเวลาเราขับรถเนี่ยนะครับ เรามองไปด้านหน้าเนี่ยนะครับ เวลาเราขับรถเราจะคุมรถนะครับ ให้รถอยู่ในเลน ไม่ใช่ส่ายมาเป็นงูเลี้ยวอย่างนี้ไม่ได้อันตรายนะครับ ดังนั้นถ้าเราขับรถในถนนรองนะครับ เราวิ่งตรงไปเนี่ยนะครับ เราคุมรถเนี่ยนะครับ เราก็จะทำให้เรานะครับ คุมรถได้ตรงมากขึ้น รถฝึกนะครับ ฝึก สองวัน สามวันขับอย่างนี้ไปเลยนะครับ ขับตรงๆนิ่งๆนะครับ คอนเซนเทรตด้านหน้านะครับ คุมรถให้อยู่นะครับ แล้วก็ต่อมาครับนี่ก็คือการฝึกคันเร่งแล้วก็ฝึก การเบรกนะครับ ก็คือขับรถไปเนี่ยนะครับ เราไม่มั่นใจด้านหน้ายกเท้ามารอที่เบรกนะครับ แตะเบรกเบาๆ การแตะเบรกเบาๆจะทำให้เรารู้สึกถึง การคุมน้ำหนักเท้าว่าเราต้องกดเท่าไหร่ ว่าเราต้อง กดมากน้อยแค่ไหนนะครับ มันจะทำให้เพื่อนๆนะครับ คุมคันเร่งแล้วก็คุมเบรกได้อยู่ จังหวะไหนที่เบรกเบาๆ จังหวะไหนที่เบรกหนักๆ เราก็จะรู้แล้วนะครับทำให้เวลาที่เราเหยียบเบรกเนี่ยนะครับ เราก็จะไม่เบรกหัวทิ่มอ่านะครับอ่ะทีนี้นะครับ เมื่อเราเลี้ยวเป็นแล้ว คุมพวงมาลัยเป็นแล้ว เหยียบแป้นเบรกเป็นแล้ว ทีนี้ต่อมาเราก็มาฝึกการถอยจอดนะครับ ร้อยทั้งร้อยเลยครับนะครับ ผมบอกเลยเพื่อนๆมือใหม่นะนะครับ เวลาขับรถเนี่ยนะครับ วิ่งไปบนถนนนะครับร้อยเอ็ดเจ็ดเจ้าน้ำไปได้หมด แต่พอจอดเข้าซองหรือว่าจอดถอยเข้าซองเนี่ยไปไม่เป็นครับ ทำไม่ได้ทำ ผิดทำถูกถอยเข้าไม่ตรงซองบ้างเบียดคนอื่นบ้างนะครับ ผมบอกเลยครับ เมื่อเราฝึกขับรถบนถนนคุมรถไปแล้ว สิ่งต่อมาที่เราจะต้องทำก็คือการถอยจอดเข้าซองครับนะครับ ซึ่งในคลิปการถอยจอดเข้าซองผมก็มีหลายคลิปนะเพื่อนๆลองไปศึกษาดูครับ ลองเสิร์ชดูนะนะครับพี่ตั้ม TAMIYA ถอยเข้าซองอะไรประมาณนี้นะนะครับ เมื่อฝึกการถอยเข้าซองเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เป็นละ นะครับ พอเป็นแล้วปุ๊บ ออกถนนใหญ่เลย ออกถนนใหญ่ ถ้าช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับ ออกถนนใหญ่เลย วิ่งยาวๆครับ วิ่งยาวๆ แล้วก็ อาจจะวิ่งไป ต่างจังหวัดบ้าง จังหวัดข้างๆบ้าง อำเภอข้างๆบ้างนะครับ ไปปุ๊บ แล้วก็ไปหาที่จอดนะครับ สถานที่การจอดแต่ละที่ ไม่เหมือนกัน โดยปกติเราจอดนะครับ ตามห้างก็จะถอยหลังเข้าจอด ถอยหลังเข้าซองนะครับ จอดข้างทางนะก็ถอย สี่สิบห้า องศานะครับ แต่บางที่นะครับ การถอยจอดก็จะแตกต่างกันไปเลย นะครับ อาจจะจอดแบบแนวเฉียงบ้างนะครับ จอดเอาท้ายเข้าบ้างนะครับ จอดแบบเรียงกันบ้างนะครับ แล้วแต่มันก็จะเป็นประสบการณ์ให้เรานะครับ ดังนั้นเมื่อเราขับรถออกต่างจังหวัดเราก็จะเรียนรู้ได้นะครับ แต่โดยปกติแล้วนะครับ ถ้าอยากขับรถไปเร็ว เอารถออกมาวิ่งบ่อยๆครับ เอารถขับรถออกมาบ่อยๆนะครับ ออกมาวิ่งบ่อยๆนะครับ พี่ตั้มครับเราเอารถออกมาวิ่งเฉยๆนี่ก็เป็นการฝึกไหม เป็นครับ ผมบอกเลยว่าเป็นแค่เราวิ่งนะครับอ่าสมมติว่าเรามีบ้านอยู่ในตัวเมืองใช่ไหมเราก็วิ่งอยู่หน้าบ้านวนไปเนี่ยนะครับวนยาวๆนะแบบวิ่งยาวๆแล้วก็ยูเทิร์นวนยูเทิร์นวนแค่นี้นะครับเป็นวงเป็นวงรียาวๆนะนะครับวิ่งไปปุ๊บประมาณสักสองกิโลแล้วก็วนยูเทิร์นกลับมาวิ่งผ่านหน้าบ้านมาปุ๊บผ่านหน้าบ้านมาสองกิโลปุ๊บแล้วก็ยูเทิร์นนะครับ ทำอย่างนี้บ่อยๆเข้านะครับเพื่อนๆก็จะขับรถได้ เก่งขึ้นนะครับเพราะเรารู้จังหวะการคุมพวงมาลัยรู้จังหวะการเติมคันเร่งรู้จังหวะการเหยียบเบรกนะครับ แถมเราต้องยูเทิร์นด้วยนะครับก็เป็นการฝึกยูเทิร์นไปในตัวเราต้องรู้เราก็จะรู้ว่าเราหมุนพวงมาลัยมากน้อยแค่ไหนซอยแบบนี้ ต้องหมุนเยอะๆหน่อยอ่ะยูเทิร์นกว้างๆก็ต้องดูรถให้มั่นใจนะครับ เราจะยูเทิร์นได้ยังไงไม่ให้ล้อหลังเป็นฟุตบาทเราก็ให้กระจกมองข้างเลยฟุตบาทแล้วค่อยหมุนพวงมาลัยเราก็จะรู้นะครับเมื่อเพื่อนๆฝึกบ่อยๆทำบ่อยๆจนชินปุ๊บนะครับผมว่าไม่เกินอาทิตย์ครับเพื่อนๆคล่องเลยอ่ะผมกล้าการันตีเลยนะเอาจริงๆครับเพราะว่า ผมสอนนักเรียนนะครับ มันจะมีสอบคลาสนะครับก็คือ คลาสแบบคนที่เป็นแล้วนะครับกับคลาสคนที่ไม่เป็นอะไรเลยนะครับสำหรับคลาสคนที่ไม่เป็นอะไรเลยผมให้สี่วันนะครับสี่วันนี่คือสอนเต็มวันนะครับ สอนเต็มวันนะครับตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยนะครับผม มอบเทคนิคต่างๆสอนจนนักเรียนนี่เข้าใจได้เข้าใจได้ง่ายแต่ step ก็คือ จะ step by step นะครับ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ขับรถยังไม่เป็นยังไม่คล่องนะครับแล้ว ไม่อยากไปเรียน อยากขับรถเป็นเร็วๆลอง step นี้ดูครับนะครับก็จะเป็นก็จะทำให้เพื่อนๆนะครับขับรถได้ไปเร็วมากขึ้นนะออกไปขับบ่อยๆครับช่วยได้เยอะเลยนะครับแล้วก็ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ขับรถแล้วออกไปขับรถแล้วติดปัญหาตรงส่วนไหนไม่เข้าใจตรงส่วนไหนสามารถจอยเข้ามาใน Facebook กลุ่มผมได้นะนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับเพื่อนจอยเข้ามาแล้วก็ตั้งกระทู้ถามได้เลยครับว่าพี่ตั้มครับ ถอยเข้าซองแบบนี้ผมถอยไม่ได้ถ่ายรูปมาปุ๊บปั๊บเดี๋ยวผมอธิบายให้นะครับพี่ตั้มครับผมไม่กล้าขับรถเพิ่มความเร็วเลยผมไม่กล้าขับรถ ผมไม่กล้าขับรถเร็วเลยเต็มที่ก็วิ่งแค่หกสิบเจ็ดสิบไม่กล้าวิ่งถึงร้อยเหมือนคนอื่นเขาเลยพี่ตั้มมีเทคนิคไหมนะครับจอยเข้ามาครับมาตั้งคำถามเดี๋ยวผมตอบให้นะครับผมก็จะมีวิธีการ ช่วยให้เพื่อนๆนะครับ ขับรถได้ไปเร็วมากขึ้นนะครับวิธีการที่จะทำให้เพื่อนขับรถไปเร็วก็มีหลายรูปแบบแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับแต่ละคน มีพื้นฐานมาไม่เหมือนกันวิธีขับรถแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันบางคนโดนคุณครูแบบดูๆมาก็แหยงแล้วไม่กล้าขับแล้วนะครับทำนู่นก็กลัวผิดทำนี่ก็กลัวผิดนะครับบางคนมีความมั่นใจมากเกินไป นะครับรถวิ่งมาก็ปาดหน้าเขาอย่างนี้แล้วก็ปรับผมก็จะปรับเปลี่ยนให้นะครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับยังไม่มั่นใจจอยเข้ามาได้เลยแล้วก็เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับเพื่อนๆหลายคนในกลุ่มก็สามารถขับรถได้เป็นเร็วจากการตั้งคำถามผมก็เข้ามาตอบแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่ขับรถไปแล้วก็มาช่วยกันระดมตอบหาข้อมูลให้ ก็มาช่วยกันตอบช่วยแก้ปัญหาให้เพื่อนๆคนที่เขายังขับรถไม่เป็นนะครับคนไหนที่ยังไม่ได้จอยเข้ามาจอยเข้ามาได้เลยนะลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับอ่ะนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เอามาคร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังประสบปัญหาก็ลองใช้เทคนิคนี้ดูครับเดี๋ยวผมทวนให้เพื่อนๆดูนะครับก็คืออันดับแรกนะครับเราต้องฝึกซ้อมการขับรถช้าๆก่อนวนก่อนนะครับหัดเลี้ยวนะครับหัดเลี้ยวเสร็จแล้ว เราก็มาฝึก การ ขับรถบนพื้นที่นะบนถนนรอง ฝึกการเหยียบคันเร่งฝึกการเหยียบเบรกนะครับเมื่อคล่องทั้งหมดแล้วนะครับเมื่อคล่องหมดแล้วนะที่กล่าวมาเนี่ยคล่องแล้วปุ๊บเราก็ออกถนนนะครับออกถนนขับไปเรื่อยๆขับไปเรื่อยๆครับ อาจจะเป็นถนนรองก่อนก็ได้จนถนัดจนมั่นใจแล้วก็เข้าถนนหลักแล้วก็ พอ ขับคล่องแล้วเราก็มาฝึกถอยเข้าซองนะครับหรือขับถนนรองนะครับแล้วก็ฝึกถอยเข้าซองควบคู่กันไปก็จะทำให้เพื่อนๆนะครับขับรถได้เป็นเร็วมากขึ้นนะนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นี่ครับจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับมือใหม่ที่อยากขับรถเป็นเร็วลองดูครับลองใช้เทคนิคนี้ดูครับคิดว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆเลยนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับดูมาถึงจุดนี้แล้วถ้าเพื่อนๆชอบนะครับฝากเพื่อนกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับก็เป็นวิธีนะครับที่ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการขับรถนะครับโดยที่เพื่อนๆมือใหม่นะครับอยากขับไปเร็วก็ลองใช้เทคนิคนี้ดูครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับสับสนตรงส่วนไหนไม่เข้าใจตรงส่วนไหนหรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมนะครับสามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะเดี๋ยวผมก็มาตอบให้นะครับหรือว่าจะไปพูดคุยกันใน Facebook กลุ่มครับอ่ะอยู่ตรงนี้หน้าปกแบบนี้จอยเข้ามาได้เลยครับก็เป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมานะครับไว้สำหรับมือใหม่ครับใครที่ยังขับรถไม่มั่นใจนะครับใครที่ยังถอยแล้วยังถอยเข้าซองยังติดอยู่นะครับ ก็สามารถจอยเข้ามาได้เลยนะนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับกดเข้ามาจอยเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม subscribe นะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามาเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดทริคเด็ดๆเคล็ดลับดีๆครับสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ